เลี้ยงงัวพี่น้องเลี้ยงงัว เอาหญ้าให้งัว คอกงัวก็จะลาดปูนนำ ลาดปูนอีก เกี่ยวหญ้าให้งัวเสร็จแล้วให้งัวกินงัวก็สูงสูง งัวนี่จะกินสามอย่างเนาะ จะมีห้ำ จะมีห้ำ มีอาหารเสริม อืมอาหาร อาหารนี่มันต้นเนาะมันสำปะหลังบด ห้ำ ห้ำ มันสำปะหลังบด สวัสดีครับทุกๆท่าน สวัสดีครับท่านผู้ชม สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ ที่รับชมอยู่ต่างประเทศ บ่ว่าจะเป็นทางด้านอเมริกา ทางด้านยุโรป ทางด้านทวีปยุโรปเนาะนะครับบ่ว่าจะเป็นทางด้านออสเตรเลีย แล้วก็คุณพี่ที่อยู่ทางมาเลเซีย สุไหงโกลก ไต้หวันไทจง เกาหลีใต้ ญี่ปุ่นนะครับผม แล้วก็สบายดีพี่น้องสปป.ลาว นะครับ อ่าเดี๋ยวคลิปนี้นะครับท่านผู้ชมผมจะพาท่านผู้ชมมาที่ สวนอินทผลัมทุ่งทองนะครับ อยู่ที่ตำบลทุ่งทอง อำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ เป็นสวนอินทผลัมที่ใหญ่ที่สุดเลยครับ มีเนื้อที่อยู่ประมาณ ห้าร้อย ไร่ แต่ว่าเพิ่นปลูกไปแล้วนะครับ หกพัน ต้นนะครับ เพิ่นปลูกไปแล้ว หกพัน ต้น ในพื้นที่ทุ่งกุลาร้องไห้ มื้อนี้สาวจ่อยจะเป็นเที่ยแรกที่ได้มาเห็นต้นอินทผลัมนะครับผม เคยได้ยินชื่อแต่เพิ่นบ่เคยเห็นเนาะ อ่ะเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมมาเบิ่ง สวนอินทผลัมที่ใหญ่ที่สุดของในทุ่งกุลาร้องไห้ พร้อมๆกันในคลิปนี้ครับผม เดี๋ยวเรามารับชมคลิปกันเลย เหี่ยว มื้อนี้เหี่ยว สวัสดีครับท่านผู้ชม สวัสดีครับท่านผู้ชม
สบายดี สวัสดีจ้า มื้อนี้สาวจ่อยก็ได้มีบุญวาสนาที่ได้มาเบิ่งอิหยังก็สวนหยังก็สวน
อินทผลัม
อินทผลัมเนาะพี่น้อง
นะมื้อนี้เราอยู่ที่
ไร่ทองคำ
สวนทุ่งทอง
ทุ่งทองแม่นบ่
เออ ทุ่งทอง
ไป
อ่า ตำบลดงครั่ง อำเภอเกษตรวิสัยนะครับ นี่ดินดีสู่ทุ่งกุลาโมเดล นี่ทุ่งกุลาโมเดล แล้วเราจะพาเขาไปเบิ่งสวนอินทผลัม ฟ้านี่ ตอนเนื้อที่เพิ่นว่าเพิ่นมีอยู่ประมาณห้าร้อยกว่าไร่ครับ ห้าร้อยกว่า <laughs> ป๊าด ทางย่างนี่เฮ็ดเป็นสุดยอดเลย แต่กี้ก็จะเป็นทุ่งนานี่ล่ะ
เขาคือสิรวยจริง
โอ้ ห้าร้อยไร่แล้วก็คิดเบิ่งว่าต้นหนึ่งนี่พัน สมมุติว่าต้นละพันเอา พันบาท หกร้อยบาทเขาซื้อมาเอา วางระบบน้ำอีก ป๊าด เบิ่งวางเขาวางระบบน้ำ สมมุติว่าปั่นสวนทุเรียนเลยล่ะ เอา เบิ่งเขาจัดสรรปันส่วนได้สุดยอดแรง เห็นว่าเขาจัดสรรจัดหยังให้ได้สุดยอดเลย โอ้โห หม้องหนึ่งนี่เราเห็นหลายอย่างแรง เห็นทุกอย่างเลย เห็นฮอดรถฉีดยาเนาะ
แม่น
รถฉีดยาแล้วก็เห็นวิธีแต่งกิ่งอีกเนาะนาง
แม่น
ไปเรา
รถแต่งกิ่งของเพิ่นนี่น่ารักแรงแบบมันเป็น
แบบใด
ขึ้นเลยหั้นนะ มันมันอยู่มันอยู่เทิงเลยหั้นนะ
อ๋อ
พี่น้อง
นี่มีอุโมงค์มีหอกระโดดนำ ปานหอกระโดดหอของสมัยของทหารเลย โอ้ เพิ่นห่อไว้หมดเลยทุกซอง ป๊าด เขาจะเน้นเป็นถุงแบบนี้เลยตัวนี้ ถุงสีเหลืองหมดเลย อ๋อ ถุงสีเหลืองหมดเลย นี่หน่วยหล่นเต็มเลย นี่หอ มา เราสิไปเบิ่งแม่ก่อน แม่อยู่ด้านใน โอ้ย บ่ได้เอาแฟลชมาเรา หอน้ำเนาะ
เออมามาเบิ่งไปขายเอา
อ่ะ
หาร้อยไร่หัว พูดแล้วเขาเบิ่ง
หอแบบเก็บน้ำแล้วเพิ่นก็เฮ็ดเป็นแบบอย่างงามเลย ท่านผู้ชม
ขึ้นเด้อ
ขึ้นไหวบ่มาลองเบิ่งขึ้นมาเบิ่ง มามาลองเบิ่ง ไหวบ่นี่ ไหวบ่ ขึ้นมาระวังหัวเด้อ สุดยอดเลยครับสุดยอด ออกงานขึ้นดุๆมันจะได้ออกกำลังกาย เราเบิ่งนาฬิกาแล้วมันจะบอกว่าเราใส่จักแคลอรี่โอ้โหเห็นหมดแล้ว โอ้นางมาเบิ่ง
พูดสุดแสงหูแสงตาเลยเห็นบ่คุณ คนมาสั่นแนนเวลาเขาเปิดเปิดนี่แล้วแม่เป็นเขาว่าให้มาเขาแจก
สองเห็นยัง
เบิ่ง เบิ่งคุณรถเลี้ยวไปหน่อยรถไถเขา
ปาด
กูแกได้หลายแถเศรษฐี
พนักงานเขา
พนักงานเขาตั้งเกือบร้อย
สว่าให้หน้านี่ตรงนี้เปลี่ยนธงหน้าออกหมดเลยตัวนี้
อยู่
เออ
มันเป็นโนนแบบดินทรายเฮ็ดหยังบ่ได้คือข้างๆบ้าน
เอ๊ะ
อันนั้นแหม
เบิ่งหน่วยมันเบิ่งนี่
เขาไล่นก
ตัดนี่อะไรนกบ่นี่เบิ่งหน่วยมันนี่พ่วงอยู่นี่
มันยิ่งไรนกเนาะ
ประมาณห้าร้อยสามร้อยไร่
เขาขี่รถ
ที่ตรงนี้
เขาปลูกห่างๆพอดีเลยเนาะเห็นบ่รถแล่นเข้าไปนี่ตะกี้
ซ้ำซ้ำสวนทุเรียนเลยเนาะปลูกซ้ำต้นทุเรียนเลยเนาะ
เออเออ ตะกี้ต่ำๆนี่ย่างเก็บกินแล้วได้มันค่อยสูงขึ้นสูงขึ้นแล้วนี่
อันนี้ประมาณ
ได้จะว่าจักปีแล้วนี่
แปดเมตรบ่นี่
เออเบิ่งเลี้ยวเห็นหอดรถเขาเห็นบ่นี่
เขาว่าสิบเมตรแล้วนี่
เลี้ยวจะเขาปลูกห่างๆมาสั่นนี่
หรือสิบแล้วนี่สิบสิบแล้วนี่สิบคูณสิบ
เออเบิ่งเบิ่งนี่บ้านแกได้เขาบ่เปิดนี่คันแกนี่เขาสิเปิดออกหน่วยอุ้ย
สิบเมตรต้นหนึ่ง ใส่เบิ่งนาฬิกาเบิ่ง
บ่กินเก็บกินมาสั่นนั่นน่ะ
วัดแคลอรี่เจ้าของได้เท่าใดละ
นั่นเขาปลูกผักนั่นเขาเฮ็ดสาเขานั่นมันเขาไปถ่ายรูปสิ
ดูนะคะบรรยากาศต้นอินทผลัม
อืมต้น
อ๋อ
ไม่มีข้อมูลวันนี้
เย็น
โอ้ยผม ขออนุญาต
เบิ่งว่าแซงนี่ต้นนี้จะมาจักแซงแถวนี่เลาะร้อนนี่ลองนับบ่ดูนี่ต้นนึงมันจักแซงมึงว่า
คือบ่หมุนเนาะ
มันสิขายได้น้อยปานใดนี่ได้น้อยปานใดนี่ เขาเห็นไว้ซื่อๆว่า
หมุนหมุนหมุนอยู่แต่เขาปลูกไว้
หมุนให้มันเป็นหยัง
เออเขาผูกไว้เขาบ่ให้มันหมุน
มันเป็นหยังหมุนเพื่อหยัง
เอากังหันลมเนาะนี่เด้
นี่เขาปลูกทำพิษไว้เขาบ่ให้หมุน
เอา อันยาม ลมมันพัดมันหมุนเองติ
กังหันลม แม่น
หมุนหมุนให้มันเป็นหยังวะ
เอิ้นว่ากังหันลมเนาะ
หมุนให้มันเป็นหยังพัดมันเย็นติ
อ๋อปั๊มน้ำเนาะระบบน้ำ
เต
นั่นถ้าใหญ่เขาอยู่นั่นเดี๋ยวบัดย่างไปหนีไปเบิ่งนั่นเขาไปเยี่ยมเขาหอยเบิ่งเบิด
นั่นมีหม้องจอดฮออีก
อืม
ไส
เฮ็ดลานจอดฮอคืออีหลีเด้
มาลง
อืม
มันคือถ่ายรูป
อีหลีติ
หม้องถ่ายรูปเดี๋ยวเราจั่งไปหม้องนั้น
แต่ฮ้อยังสิมาส่ำนั้นมันก็หักหมดตัวงาไม้
เอายังว่า
นั่นโล่งโล่งโล่งอบเขาสองอัน
เขาเฮ็ดใส่ซื่อๆแม่นบ่
โล่งอบเขา
แต่ว่าฮ้อบ่ลงดอก
อันนั้นบ้านหยังก่อฮึนั่น
ไปขึ้นไปขึ้นเดี๋ยวเห็นเดียวเห็นมันแกนทั้งผมเลย
นั่นเด้น่ะตะอำมาตย์เด่น
เออ
บ้านน้อยเด้โอ้ยวัดป่าโน่นละวี่อันวัดป่าน้อยบ้านแจน่ะ
เออ เด็กใครอยู่ไหน
นั่นแน่ท้องที่นี่
เสียโอ้ยยักษ์สั่ง
สามชั้นสี่ห้าชั้นหกชั้น
นั่งยางลุงครับ ก็ก็ได้อยู่ดีเนาะแบบว่าลมพัดก็บ่เป็นหยังเนาะ
อืมก็เขาเอาเหล็กเฮ็ดเนาะมีแต่
เขาเฮ็ดแบบ มั่นคงแข็งแรง
มีแต่เหล็กเบิด เขาบ่ได้เอาไม้เฮ็ดนะ มันไดเหล็กมันไม้แต่ตุ่นไม้แต่ว่าไม้ย่างเขาปูนคนนั่งแบบนี้
ไม้ยางแล้วเนาะจั่งแข็งแรงกว่านี้ ไปนะไปเบิ่งฮอหม้องลานจอดฮอ ทางย่างไปทางพี้เลี้ยวขวา นี่นางมาเบิ่งใกล้ๆนี่นาง
นี่เนาะ
นี่มาเบิ่งใกล้ๆนี่
นี่ไปนี่
มาเบิ่ง โอ้โห นี่ ส่ำนี้นี่ก็ประมาณเป็นสิบโลวะนี่ เดี๋ยวว่าฟาร์มหนึ่งนี่ อื้อหือ มาลองเบิ่ง ครับ
บ่บ่
สิมาลองเบิ่งซื้อมา สวนอินทผลัม
บ่ถึงเนาะ
อืม เรามาเบิ่งซ่อมนี่ซ่อมนี่งามแรง นี่เห็นบ่นี่ พวงหนึ่งเป็นสิบโลเห็นบ่นี่ อื้อหือ เนื้อแน่นๆหวานๆ
นี่กล้อง
เนื้อหวานๆแน่นๆ
กล้องกับปั๊บนี่
อื้อหือ
ไม่ป่าที่ให้แก่งกัน
ไปเบิ่งฮอ อืมบันไดเพิ่น มาลองเบิ่งเขาจอดฮอ อืม บ่อน้ำเพิ่น มาเบิ่งหม้องเพิ่นเฮ็ดลานจอดฮอ
เธอถ่ายกล้องเธอถ่ายเฮาแล้วส่งให้เฮาแหน่เด้อ
เออ
นี่เพิ่นเฮ็ดเป็นลานจอดฮอ
เธอบ่ต้องแท็กเฮาเด้อแม่น
เป็นไรเหรอไรมึงว่าบ่แต๋ว แต่ในสานี่ก็เป็นไรเหรอได้อีกจ้ะ
ลานจอดฮอ
เนาะมึงว่าบ่ที่สาก็เป็นไรเหรอได้เบิ่งหน่วย
แม่นเฉพาะสระน้ำนี่ก็เป็นไร่แล้ว เขาก็ใช้น้ำตัวนี้ละสูบ ป๊าด สุดยอดอีหลีครับ สวนอินทผลัม นี่ลานจอดฮอ เอายืนเบิ่งสิถ่ายให้ หันหน้ามาแหน่นาง เดี๋ยวนะอ้ายถ่ายใหม่ดีกว่าหันหน้ามาทางพี่ก่อน จั่งสิคือคือแหน่ อืม ใหญ่แฮงเนาะ เอาเลยเนาะนาง โอ้โห ดิ it's big ป๊าดตอนนี้เขาปลูกเลยนี่เขามาเบิ่งนี่ รูปภาพที่เขา เก็บไว้ อ๋อ รูปไผต่อรูปไผไปเด้อไปเด้อ พี่นางมาเบิ่งนี่นี่นี่ พาเขามาเบิ่ง พี่ ป๊าดสวยสดงดงาม สวนคุ้มครอง
แผดเปลือกยังไงนี่มันทำไมมันไม่ขึ้น
โอ้ กล้องนี่อย่างงามด้วยกล้องเลย
สองร้อยห้าสิบค่ะเป็นสายพันธุ์ฮักสวีค่ะ
สองร้อยห้าสิบ โอ้สายพันธุ์หยังนะครับ
ฮักสวี
พักซุยมีจักสายพันธุ์ครับตัวนี้อะไรนะครับ
อันนี้บาฮี หลาย หลายอันอยู่ค่ะ อันนี้โคไนซี่
อ๋อ
อันนี้บาฮ
โอไนซี่
อันนี้ฮักสวี นี่แหละค่ะ แล้วก็มีบาฮีแดง
ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้อีหยังนะครับตัวนี้ขออนุญาตนะ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบ่ได้ยิน
ตัวไหนคะ สีไหนคะ
สีแดงครับสีแดง
โคไนซี่ค่ะ
โคเนซี่
ค่ะ
มันสุกบ่ครับหรือว่าเป็นพันธุ์
สุกแล้ว มันเป็นสายพันธุ์กินสดค่ะ
อืม กินสดโอ้น้อยๆนี่นะครับกล้องมูนี่นะ
บาฮีค่ะ หนึ่งกิโลเป็นร้อยแปดสิบค่ะ
อ่า โอ้สายพันธุ์แต่ละสายพันธุ์บ่คือกันเนาะ โอ้ไหนนั่งไหนลองซิมเบิ่ง
ชิมได้ค่ะ
ลองซิมเบิ่ง ซิมแล้วเป็นจั่งใด เป็นจั่งใดหวานบ่
แซ่บ
แซ่บแฮงเลย
แซ่บกว่าที่ ตอนที่เรากินอยู่เรือนอะ
แซ่บกว่านะ
เออ
ไป ขออนุญาต ซิมเบิ่งก่อน หวาน ใส่ล่ะ ซิมจักหน่วยล่ะ <laughs> เอาไปฝากแม่ลองซิมสองหน่วย นะครับ อื้อหือ หวาน หวาน
เดี๋ยว เดี๋ยวมันย่างเขาบอกเขาไปเอามาได้ ไว้มาค่ะ ย่างนั่นแหละ
อืม
ต้นไม้ต้นไม้น้อย ต้นไม้ย่าง ต้นย่างเลย นี่ค่ะ ยังเขามาได้ต้ม
ไห
กูบ่เงินต้นไม้นี่กูเงินต้นไม้นี่เขามาเฮ็ด
ก็นั่นล่ะต้นไม้
จะเข้ามาได้
ต้นไม้ใหญ่ๆเขามาเลยนะ เออต้นไม้ทั้งต้นเลย
ต้นยาง
แม่ทีมงานหนูบอกว่าแม่มาทุกปีก็ยังสวยทุกปี
โอ้ยขอบคุณค่ะ
แม่ ก็เหมือนเดิมพวกหนูก็เท่าเอาเท่าเอา เอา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 
อ๋อ ป๊อดซ่อมเดียวสิบ่สิบกิโลพุ่นติ บ่ได้บ่ได้ ป๊อด สิบโลพุ่นแล้วคุ้มเลยแล้ว ซ่อมหนึ่งนี่สิบ่ตกไปพันกว่าบาทพุ่นได้พันห้าพันแปดพุ่นเด้ถ้าเพิ่นว่าขายโลละสองร้อยก็ พวงหนึ่งก็สองพันแล้วต้นหนึ่งสิบ่ขายได้เป็นหมื่นเด้
น่าจะปิดได้
บ่ บ่ได้ พวงหนึ่งนี่ป๊อด ยัง ลองถามเพิ่นก่อนว่าเฉพาะซ่อมหนึ่งนี่สิบ่สิบโลพุ่นเด้ นี่เด้ป๊อด ซ่อมหนึ่งนี่สิบ่ฮอดสิบโลฮอดบ่ครับนี่
มันแล้วแต่จานอันนี้สิบเอ็ดโลครับ
โอ้สิบเอ็ดโล ตอนนั้นล่ะครับอืม
ตัวนี้แปดโลกว่าครับ
ป๊อด ต้นหนึ่งนี่สิบ่เป็นร้อยโลพุ่นหรือ
อร่อยขึ้นครับ
อืมเก็บหน่วยหล่นเพิ่นลองซิมเบิ่ง ซิมหน่วยหล่นเพิ่นเบิ่ง ซิมหน่วยหล่นเพิ่นเบิ่ง <laughs> หน่วยหล่น <laughs> อืม
ตกลงอยู่บ้านเฮาอยู่ปทุมตอนนี้
แต่ละพวงนี่โอ้โหแปดโลห้าโลสิบกิโล อ๋ออินทผลัม <laughs> มาได้ทางไหนครับนี่
อ๋อร้อยเอ็ดนี่เองค่ะ
ร้อยเอ็ดนี่บ่ครับโอ้
มาจากร้อยเอ็ดค่ะ
โอ้ร้อยเอ็ดใกล้ๆเองเนาะ
ใช่ค่ะ
คำม่วน <laughs> สปป.ลาว
โอ้มาจากฟัง
ครับ
ตัวบ่เอิ้น
อืม
ตัวบ่ชวน พี่เพิ่นมา
เป็นจั่งใดนาง <laughs> เราไม่เห็นของจริงเลยเนาะ
แม่มาเห็น
สวนอินทผลัม
มวยแฮง บ่มวยน้อย
บอกคำเดียวจะได้ <laughs> อ๋อเฉพาะเฉพาะรถเพิ่นเห็นบ่ฮัมเมอร์นี่ก็เป็นสิบล้านแล้วว่าน่ะรถกันกระสุนน่ะ
มวยแฮง
รถกันกระสุนของเพิ่นไป คลิปนี้ อี พี นี้เนาะท่านผู้ชมเนาะเราจะได้ ไปต่ออีกคลิปอื่นนะแล้วคลิปนี้เราก็สิบ่มีหยังหลายดอกเพราะว่าพาน้องจอยแวะแวะผ่านมาซื่อๆแวะมาเบิ่งให้เห็นกับตาเนาะว่าต้นอินทผลัมเป็นจั่งใดเนาะอยู่ที่ ทุ่งทองเนาะ สวนทุ่งทอง ตำบลดงคัง
ไปมาต่อไป
ว่าซั่น
คือว่าอัน
มานั่ง ไปเฮาไปหน้า คลิปอ่ะอำลาท่านผู้ชมก่อนคลิปนี้
มาทางนี้มันมันเหลือบตา
เออ
พี่น้อง สาวจ้อยนะ ได้แต่ว่าถามว่ามากยังมากยังบัดมื้อนี้ค่อยไขข้อปริศนาเนาะมาเห็นตัวจริงเบิ่งพี่น้องเอ้ยงามแฮงป๊าดโธ่ ได้อยู่อยู่โดนยิ่งเห็นหลายอย่างพี่น้อง แต่ว่าสาวจ้อยอยากเห็นเนาะอยากอยากเห็นทุเรียนตัวเป็นๆพี่น้องแล้วก็จะเห็นต้นตอนนะ
อืม มื้ออื่นเขาจะเห็น มันมึงอินทผลัมก่อน
ค่ะ ก็คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายนะพี่น้องก็ได้ เลาะสวนอินทผลัมแล้วก็ได้เบิ่งแบบ รอบๆสวนเพิ่นงามแรงพี่น้องไปเราสิไปต่อ
นี่นะ
แม่น อี พีนี้
เราขอจบ
ไป
ขอจบกันด้วยครับ